Press กันไว้ให้แน่น เห็นไหมโยกขึ้น โยกลง มือยังรำไทยอยู่ เนี่ย สามารถช่วยค่อยๆหมุนข้อมือเขาได้ key ที่สำคัญก็คือต้องการที่จะ lift up press it back เพราะว่า I want to mobilize the whole shoulder blades หมุนทั้งยวงสะบักขึ้นมาเห็นไหมหมุนเป็นวงกลมได้ใช่พี่ช้างพี่ช้างเจ็บปะเจ็บบอกนะ อ่ะ ทีเนี้ยมันมีพื้นที่ในการเปิด tricep แล้ว ปั๊มน้ำมันฟึบลง tricep ได้ มันอาจจะไม่ถนัดท่าก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะ adjust ร่างกายยังไงปึ๊บลง tricep ได้เบาๆ แล้ว brachioradialis กล้ามเนื้อกลุ่มที่มันตึงมาก การหยิบ cell phone จับจับเจ็บนิ้วโป้ง เห็นไหมมันไหล โอเคมันไหลเข้าร่องแขนเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแค่ปักลงในเข่าเรา แล้วก็ดันเขามาหาเราเราดึงกลับไปแค่เนี้ยปึ๊บหรือถ้าจะไปต่อจากนั้น อีลูกช่างหนีบ หนีบ ยืด หนีบ ยืดนะคะง่ายมาก มันมีหลายท่าเลยนะคะ ที่สอนคอร์สเต็มก็จะมีท่าล้วงล้วงน้ำเหลือง ไล่น้ำเหลืองลงสู่จักแร้ blah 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 อ่ะให้ลูกค้ากลับไปในตะแคงเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นวางแขนลูกค้าลงได้ แล้วเราสามารถเปิดที่จะนวดกล้ามเนื้อ ลูกค้าห่วงตัวเองอึ๊บ
ไม่เราจะเห็นอ้อม
จับ <laughs> จับหนีไหมคะอ่ะเนี่ยเราสามารถเปิดได้ถึงข้างๆซี่โครงนะคะ latissimus dorsi ใช่ไหม intercostal you can name all the muscles serratus anterior เห็นไหมเห็นแค่นี้ใช่ไหมว่ามันมีการบวมตึงขึ้นมาตาเปล่าเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นอาการบวมตึงขึ้นมารู้เลยว่าเขามีอาการ เราสามารถใช้ forearm ได้แต่ลูกค้าหลายคนที่ oh it's not comfortable แล้วก็นวดให้มันเบาลงนะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะแก้อาการทุกคนได้ภายใน หกสิบ นาที หรือ เก้าสิบ นาที เราแค่ทำให้เขาดีขึ้นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เหลือร่างกายเขาต้อง recover เอง เนี่ยของพี่ช้างมันมันเป็นก้อนเลยใช่ปะเนี่ยเราสามารถค่อยๆได้ ถ้าถ้านวดบางท่าที่แป้งเจออาการอยู่บ้างที่มันบนเตียง soft twist ไล่ คือแทงให้กล้ามเนื้อมันเบาลงอะค่ะ เนี่ยไล่ได้ หรือไปในทิศทางนี้ก็ได้ เห็นไหมถ้ามี cupping แป้งใช้ cupping ไล่ได้ cupping ซิลิโคนนะไม่ใช่ cupping จีนนะคะ เนี่ยเห็นไหมปูดขึ้นมายิ่งทำงานน้ำในร่างกายยิ่งเลยดาวมากขึ้น ยิ่งเห็นกล้ามเนื้อซึ่งปัญหาชัดเจนมากขึ้นเนี่ยปะอ่ะไม่เป็นไรเราค้างไว้ทำให้เฉยว่าเราสามารถที่จะนวดซี่โครงได้ intercostal เพื่อที่จะยกกำบังลมหายใจได้เข้าออกมากขึ้นปึ๊บ
ตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องให้เขาเหน็บแปลกันต้องเหน็บ
เหน็บไว้เหน็บไว้ ถ้าลูกค้าก็ให้เขาเอาผ้าปิดนมไว้
ต้องบอกเลยนะโอ้เออต้องให้เขาเหน็บไว้ไว้
อ่าไปสมมติว่านวดเสร็จ
เอ๊ะทำไมไม่ได้กัน
นวดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับสู่ท่ายืดเนี่ยเหน็บไว้ แล้วก็คือ cross แขนเขาให้เป็นท่ามัมมี่ใช่ไหมเนี่ย cross เลยเขาต้องการจะยืด deltoid มือจับไว้ support หลังหมุนตัวขึ้นมา เนี่ยขึ้น หายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกปิดตัวขึ้นมา ยังไงลูกค้าก็ไม่ตกเพราะเราเอาตัวเราดันไว้ แค่นี้ก็พอ หรือท่าที่สอนไปไม่ใช่ที่เนี่ย อะไร
อ๋อนึกว่าต้องลีลานึกลูกค้าต้องลีลาด้วย
ลูกค้า ปึ๊บ
ลูกค้าก็ยังมีบ้าง
คนปั๊บว่าดาวเหรอ
ท่าที่สอนไปไม่ใช่ที่นี่ เราอุ้มคอขึ้นมาแบบนี้ เป็น spinal twist
อันนี้ระวังโดนไหมคะดูต้องดูก่อนโดนไหม
ไม่โดนนม
จริงเหรอ
ไม่โดน
อ๋อเหรอ
เพราะเราไม่เอาตัวเข้าไปหาแบบนี้ เราไม่ feeding เนี่ย เราโยกตัวออกตามจังหวะ แล้วมือเรา brace คอ อันนี้ไม่ได้สอนนะคะ ไม่ได้สอนเราแน่นอนทำให้ดูเฉยเนี่ย brace คอไว้ขึ้นลง มันจะสบาย for spinal rotation. I think I saw I taught in D C นะ this one.
อืม
คนดูที่เป็นคนนี้ อ่า ค่อยๆวางศีรษะลง อ่า